ไม่ผสมแป้ง ไม่ผสมมันหมู แล้วก็แป้งเราจะพิเศษกว่าที่อื่น ส่งตรงมาจากเวียดนาม เป็นแป้งกรอบห่อทานได้เลย แป้งบางไส้แน่น signature จะเป็นอันเกิมดิ้งค่ะ อันนี้จะสดชื่นมากเลยค่ะ ร้านเปิดประมาณ สอง ปีแล้วค่ะ ที่นี่มีที่เดียวอ่าประมาณ สอง เดือน อันเกิมค่ะ แปลว่าทานข้าว สไตล์เวียดนามแท้ๆเลย
มีอะไรแนะนำไหม
มีเป็นแหนมเนืองแล้วก็ปากหม้อยวนค่ะ
อ่ะ
แหนมเนืองร้านเราหมูล้วนค่ะ ไม่ผสมแป้ง ไม่ผสมมันหมู แล้วก็แป้งเราจะพิเศษกว่าที่อื่นค่ะ เพราะว่าส่งตรงมาจากเวียดนามจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เป็นแป้งกรอบห่อทานได้เลย ไม่ต้องแช่น้ำ มีหนึ่งไซส์ค่ะสำหรับ สองถึงสาม ท่านทานค่ะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็จะเป็นปากหม้อยวนค่ะ ตัวนี้แป้งบางไส้แน่นค่ะ รับประกันความอร่อย ของทอดแนะนำเป็นกุ้งกระเบื้องค่ะลูกค้า มีก๋วยจั๊บยวนค่ะ เป็นก๋วยจั๊บยวนนะคะ นี่ค่ะก๋วยจั๊บยวนเป็นหมู
โอเค
ลูกค้ารับเป็นเครื่องดื่มอะไรดีคะ signature จะเป็นอันเกิมดิ้งค่ะ เป็นน้ำสมุนไพรค่ะ ทางร้านทำเอง อันนี้จะสดชื่นมากเลยค่ะ อันเกิมค่ะ แปลว่าทานข้าว ร้านเปิดประมาณ สอง ปีแล้วค่ะ
มันมีสาขาไหม
ไม่มีค่ะ ที่นี่มีที่เดียว
อันนี้ได้มิชลินนานยังอ่ะ
อ่าประมาณ สอง เดือนนะค่ะ วิธีการทานอยู่ด้านนี้นะคะ อันนี้บีบส้มจี๊ดไปได้ค่ะ เพิ่มความกลมกล่อม อันนี้อาหารลูกค้าครบแล้วนะคะ ร้านเราวัตถุดิบอ่านี้จะเป็นเบื้องต้นจะเป็นส้มจี๊ดค่ะ จะใช้ส้มจี๊ดส่วนใหญ่เพราะว่าของเราสไตล์เวียดนามแท้ๆเลย
อืมอืม
ค่ะ บีบลงไปในน้ำจิ้มได้นะคะ เพิ่มความเปรี้ยวได้ค่ะ รสชาติจะกลมกล่อมมาก ร้านเปิดเก้าโมงถึงสามทุ่มค่ะ เปิดทุกวันเลยไม่มีปิด อันนี้เป็นถนนตัดใหม่ค่ะ ไปทางบางเส้นบางปะอินได้ อันเกิมค่ะ แปลว่าทานข้าว